วันนี้หนูจะมาสอนเนี่ยปากกระเป๋ายิงฉุบกันนะคะหนึ่งสองสามยางยิงยาวตะกระเป๋ายิงฉุบ
อ้าว
ยาวยิงยาวตะกระเป๋ายิงฉุบ นี่ค่ะคอนทุบกันไกลค่ะ
อุ้ย ไม่ใช่มือสิอันนั้นเจ็บเอาใหม่มือมือมืออ้าว
ยาวยิงยาวตะกระเป๋ายิงฉุบ
ใครชนะ
หนูชนะ
หนูชนะได้ยังไง
อ้าวก็เพราะว่าหนู หนูตีถ้าใครไม่ตีก็แปลแปลว่าคนนั้นแพ้คนนั้นได้กระดาษดาษแล้วอีกฝ่ายนึงก็ต้องทุบทุบ
อ่าถ้าสมมติอาเจม
ทุบอีกฝ่ายหนึ่งมีความ เอาความชนะ
ถ้าสมมติอาเจมออก
ฝ่ายมีความกล้ามากเลย
อ่ะอาเจมออกออกกระดาษ
โอเคยางยิงยาวจะปล่อยยิงชุบ
ใครชนะ
นี่ค่ะคอนทุกหนูชนะค่ะ
หนูชนะ
รู้ไหมครับเขา ทำยังไงถึงหนูอ่ะต้องชนะ ถึงหนูอ่ะชนะอืม ชนะเยอะมากเลยก็เพราะว่าหนูเนี่ยค่ะค่ะก็เพราะว่าหนูออกค้อนมาตลอดเพื่อไม่ให้ตัวเองแพ้ แต่ว่าถ้าใครไม่ออกค้อนแบบเนี้ย
เหรอ
เนี้ยคนนั้นจะแพ้
อ๋อแพ้นี่ไอออกคอนี่ชนะตลอดเลยเหรอ
แพ้ค่ะ ค้อนนี่ชนะตลอดเลยค่ะ
เหรอ
นี่ก็ใช่ค้อนนะคะ
อ่ะแล้วถ้าสมมติอาเจมออกคอนตลอดอ่ะแล้วหนูก็ออกคอนตลอดแล้วทำไงอ่ะ
ถ้าอาเจมอยู่นิ่งๆนิ่งแบบแบบนี้แล้วหนูก็ทุบอาเจมก็แปลว่าอาเจมแพ้แล้วหนูก็ชนะไงคะถ้าหนู
อ๋อ
ถ้าสมมติอาเจม เจมเป็นหนูนะแล้วอาเจมทุบหนูแบบเนี้ยก็แปลว่าเจมชนะแต่ว่าถ้าหนูออกกระดาษแล้วเจมทุบหนูแบบเนี้ยก็แปลว่าเจมชนะแล้วถ้าหนูออกกรรไกรแล้วอาเจมทุบแบบเนี้ยแปลว่าหนูแปลว่าเจมชนะ
อ๋อโอเค
แต่ว่าถ้าอาเจมออกเข็มแบบเนี่ยงั้นหนูออก ถ้าหนูออกเข็มแล้วอาเจมออกคอนแล้วอาเจมก็ทุบแบบนี้แปลว่าอาเจมชนะแล้วถ้าใครออก
อ๋อ
I love you มาแบบ เนี้ยแล้วหนูทุบแบบเนี้ยก็ ถ้าถ้าอาเจมทุบแบบเนี้ยก็แปลว่าอาเจมชนะ
อ๋อออก I love you ก็ยังแพ้อยู่ดี
อืม I love you ก็ยังแพ้อะไรก็แพ้
อืมโอเค
ต้องมีแต่ค้อนค้อนค้อนอะไรก็ค้อนอะไรก็ค้อนค้อนค้อนไปหมด ค้อนไปเรื่อยนะคะ